สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นเยอรมันนะครับหุ้นเยอรมันเด่นนะครับสอง สาม สี่เน้นที่สามกับสี่นะครับรองสองนะครับ สาม ห้า ห้า สาม สาม หก สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม แปด แปด สาม สาม เก้า เก้า สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ หก หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด แปด สี่ สี่ เก้า เก้า สี่นะครับตัวรองคือสองนะครับส่วนตัววินนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด สองนะครับสามนี้นะครับหุ้นเยอรมันนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นรวมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสามกับสี่นะครับรองสองนะครับรูดเน้นที่รูดกับวิ่งนะครับใครก็ที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับกดส่งสติกเกอร์มาให้อาจารย์ก็ได้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับจดให้ทันนะครับดูไม่ทันมือแตะวิดีโอไว้นะครับพักไว้นะครับแล้วก็จดเอาทุกตัวทุกตัวใครที่ถ่ายรูปเป็นก็ถ่ายไปนะครับก็ตามนี้นะครับหุ้นเยอรมันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับอืม